อ่า
Action
สวัสดีครับ แคเรา เอ ที เก้าเก้า นะครับ จากที่หายกันไปนานปิดเซิร์ฟยาวก็ แคนเราก็ลดจำนวนลง เหลือแค่เนี้ย
รอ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 
อ่า เราก็จำเป็นต้องรับแคนเพิ่มนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะจะปรับใหม่อะเวลาใครเข้าแคนก็จะยึดของ
แนะนำ
เอช วี สองตัวก็ได้แบบรับประกันการเข้าแคนนะครับ เพื่อที่จะจะไม่มีการลูดหรือออกแคนเร็วประมาณนี้
แนะนำคนด้วย
หัวหัวแคนคือหัวแคนชื่อไม้นะครับ ซึ่งไม่อยู่เฉยเลยตอนนี้
ชื่อไม่อยู่เฉย
อ่าไม้พูดดิไม้
เอาเอา
เย้
ไม้พูดดิ
เอาเอา
พี่อยู่เซโซอะไรกันพี่
เอาไอ้พวกเอาแนะนำทีละคนดิคนหนึ่งชื่ออะไรคนหนึ่งชื่ออะไร
อ่าโอเคนะกดกดก็ทั่วไปนะครับ
พี่
กดทั่วไป
พี่อยู่เซโซอะไรพี่
ผมผมชื่อชื่อไมซิเคิลครับไมซิเคิล
อ่ากดทั่วไปครับ อายุสิบห้าบวกนะครับ ข้อหนึ่งก็ไม่โวยวายนะครับ ไม่ด่าแคนอื่น ไม่โด้ของไม่ปีนเกลียวนะครับ แล้วก็บอกจุดเป็น อันนี้สำคัญนะ บอกจุดเป็น ซึ่งแบบแต่ละคนบอกไม่รู้เรื่องเลย
พี่เล็กพี่
สื่อสารก็ทางการีน่านะครับ
ไม้ไม้
ไปนึงไปนึงมาก่อน
ตอน ตอนนี้ก็มีอยู่สิบเจ็ดคนนะ
ก่อนไป
สิบเจ็ด สิบแปดคนเข้าเข้าออกออกออก
จะไปแล้วบอกนะ
ผมชื่อเอส
ใครมาเลยวะ
ผมชื่อเอส อายุสิบแปดบวก
โอเค โอเคโอเค โอเค
พี่เล็กพี่
อ่า ใครจะมาตอมเนี่ยโอ้โห
ตัวละตัวละครตลกนะ
อ่ะ แคนเราก็ดื้อๆมึนๆอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ สวัสดีดิ
เฮ้ยสวัสดีลุงนั่งลุงนั่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บแล้วทุกคนเลย